สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ เช่นเคยวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับราคายางพาราวันนี้ก็ยังดูทรงๆและก็ยังผันผวนนั่นเองครับ แต่ก็ยังมีปรับลงอยู่นั่นเองครับ อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ เจ็ดสิบ บาท ราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวาน ราคาท้องถิ่นก็ หกสิบเจ็ด บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ แปดสิบ บาท สิบห้า สตางค์ ปรับตัวลดลงมาอีก สองบาท สอง สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบเจ็ด บาท สิบห้า สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม วันนี้ แปดสิบสอง บาท ปรับลดลงมาที่ หนึ่งบาท แปดสิบแปด สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบเก้า บาท ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ห้าสิบสาม บาท สามสิบ สตางค์ ดีขึ้นหน่อยปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สามสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสอง บาท สามสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด บาท หกสิบหก สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบหก สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่ บาท หกสิบหก สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบ บาท สี่สิบสอง สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ด บาท สี่สิบสอง สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบสาม บาท สิบเจ็ด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบ บาท สิบเจ็ด สตางค์ และยางก้อนถ้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สามสิบแปด บาท เจ็ดสิบ สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบห้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์ นั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ก็จะพาไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับ ว่าแนวโน้มทิศทางจะไปทางไหนนั่นเองครับ